เกมมือถือใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ต้องเป็น Catch & Build Land of Pals ที่เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วจะเป็นเกมแนว Monster-Catching R P G ที่พาผู้เล่นเข้าไปในโลก Open World ที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตทำให้คุณได้เป็นเทรนเนอร์และจับมอนสเตอร์สุดน่ารักที่เรียกว่า Pal มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ซึ่งอาศัยอยู่ตามภูมิประเทศทั้ง แปด แบบ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งคือ Pal ของคุณไม่ได้มีไว้แค่ต่อสู้เท่านั้น แต่ยังสามารถทำงานเคียงข้างคุณได้อีกด้วย คุณสามารถเลือกคลาสให้ Pal ของคุณได้จากกว่า สิบ อาชีพเช่นช่างประปา คนเหมือง หรือเชฟทำให้พวกมันช่วยกัน สร้างบ้าน และพัฒนาที่อยู่อาศัยของคุณให้ยิ่งใหญ่ขึ้น นอกจากนี้ Pal ยังสามารถวิวัฒนาการได้หลายขั้น จากร่างสุดน่ารักกลายเป็นอสูรสุดแกร่ง และเมื่อคุณพร้อมแล้วก็เตรียมตัวไปต่อสู้เชิงกลยุทธ์ใน Pal Battles ที่มีระบบธาตุแพ้ทาง buff จากสายสัมพันธ์ และท่าไม้ตาย ultimate พลิกเกม ทดสอบความแข็งแกร่งของ Pal ที่คุณเลี้ยงมาจนกว่าจะพร้อมแล้วก็ต้องสร้างเรือเหาะของคุณเองนำกองทัพ Pal บุกตะลุยไปยังดินแดนลึกลับที่ไม่มีใครเคยค้นพบเพื่อปลดล็อกเซอร์ไพรส์สุดอลังการ เกมนี้มีคุณลักษณะที่น่าสนใจมากๆดังนี้ รอยเท้าสัตว์จับ Pal เกือบร้อยชนิด ออกสำรวจโลกกว้าง แปด ภูมิประเทศ บ้านและสวนสร้างบ้านและมอบหมายงาน Pal ช่วยสร้างบ้านได้นะ ส่องแสงแวววาวระบบวิวัฒนาการหลายขั้น พัฒนา Pal จากร่างน่ารักสู่ร่างสุดแกร่ง ดับค่อยต่อสู้เชิงกลยุทธ์ ใช้ระบบธาตุแพ้ทางและท่าไม้ตาย เรือใบสร้างเรือเหาะ นำกองทัพ Pal ออกผจญภัยในดินแดนใหม่ แผนที่ผจญภัยโลกกว้าง อิสระในการสำรวจและใช้ชีวิต เกมนี้คาดว่าจะเปิดให้เล่นในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจะมีคนเล่นเกมนี้มากน้อยแค่ไหนคุณคิดว่าเกมนี้จะมีความสนุกและความเป็นไปได้อย่างไรบ้าง มาถามตัวเองกันเถอะ